ปลาที่ผิดคิวในคลิปนะคะ ทุกคนมีคนถามมาเยอะมากว่าใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ ตอนนี้เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะ เพราะว่าไม่สบายนะคะ แต่ว่าถามกันมาเยอะมากจริงๆ ตัวรอกตัวนี้นะคะ ก็คือ Ashino Batman นะคะ ข้อดีของน้องอะก็คือแบบเสียงอะเสียงดีมากตามที่ได้ยินกันในคลิปนะคะ แล้วก็ knob อะเป็น knob ทรงกลมจับแบบจับดี แล้วก็วัสดุนะคะ แข็งแรงตัวนี้ ก็จริงๆแล้วอะค่ะเราอะจะเอาไปตกปลาเก๋าเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนเพราะว่าราคาน้องแค่ 300 กว่าบาทเองอะแต่ว่าน้องผิดคิวมาเออน้องก็เอาอยู่นะคะ ตัวนี้เป็นลูกปืน 4 นะคะ แล้วก็รอบ 4.7 นะคะ ทุกคนส่วนสายนะทุกคนสายที่ทำให้เรารอดจากเสาปูนได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะ ตรงนั้นมีเสาปูนแบบเป็นสิบๆเลยอะตัวนี้ก็คือ GT Power นะคะ เป็นสาย PE ของเรียวโกะนะคะ ทุกคนเราใช้เป็น PE 2.5 นะคะ ตัวนี้ก็คือเหนียวจริงเป็นถักเท่าไหร่ถัก 8 นะคะ ตัวนี้ทำให้เรารอดตายมาได้ทุกคนไปจิ้มที่ตะกร้ากันเลย บ๊ายบาย